สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาก็พามาชมต้นคล้าสวยๆอีกแล้ว นี่คือต้นคล้าอะไรคุณตาวิถีไทย นี่คือคล้าใบละพันเบิ่งนู้ท่านผู้ชม มาสังเกตดูว่าทำไม เขาถึงตั้งชื่อว่า คล้าใบละพัน มาเบิ่งนู้นี่ ใบของเรา สีอยากออกสีเอาขาวๆเนาะอยากคือเงินใบพันว่าง่ายๆไป <laughs> ต้นคล้า <coughs> นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วนะคล้านี่ยังเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยคุณตาวิถีไทยใช่ไหมนี่ เป็นไม้ฟอกอากาศสวยๆงามๆหลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นคล้านี่ จะเอามาปลูกแล้วมาขายได้ไหมว่าโอ้ ได้นะเพราะว่า คล้าใบละพันนี่ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่ามีราคานะ ซื้อหากันในตลาดทั้งตลาดสดตลาดนัดตลาดออนไลน์เห็นไหม ขายนะบางคนมายึดอาชีพขายต้นไม้ เป็นอาชีพหลักบ่แม่นอาชีพเสริมนะบางคนทำเป็นอาชีพเสริมก็มีนะบางคนทำเป็นอาชีพหลัก บางคนส่งขายทางออนไลน์นี่เห็นไหมมีแฟนเพจทางออนไลน์ ยกขึ้นมาแล้วก็โพสต์ลงไปนะทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็บอกว่าใครต้องการต้นนี้ต้นนี้ยกขึ้นมาแล้วก็โพสต์ขายทางออนไลน์ ได้เงินนี่เห็นไหม นอกจากนั้น ต้นคล้าใบละพันเป็นต้นไม้ฟอกอากาศชั้นเลิศ เพราะว่าอย่างเพราะว่าเขาคลายออกซิเจนออก เห็นไหมนี่ตามที่เราได้เรียนในหนังสือวิทยาศาสตร์เบื้องต้น ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดแต่ละประเภท จะคลายออกซิเจนออกในเวลากลางวัน และคลายคาร์บอนไดออกไซด์ในเวลากลางคืนเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วคล้าใบละพันก็เช่นเดียวกันนะ เป็นต้นไม้คลายออกซิเจนเขาเรียกว่าเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ และนอกจากนั้นยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้คุณครูบางท่าน เอาต้นคล้าใบละพันมาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีในชั่วโมงศิลปะ นักเรียนชอบมาก และก็เอามาให้นิสิตนักศึกษาได้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับต้นคล้าใบละพัน โมเมนต้นคว้าเลย พวกเธอไปหาดูซิ ชั่วโมงของเราชั่วโมงนี้นะ เอกพฤกษศาสตร์นี่ ไปดูซิว่าต้นคล้าใบละพันเนี่ย มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะ เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนทวีปไหน ถ้าเป็นของต่างประเทศมีชื่อว่าอะไรเนาะ ไปหามา และต้นคล้าใบละพันยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณหลายๆคนเอาต้นคล้าใบละพันไปฝากคุณยายฝากคุณตา หรือ บ้านพักโฮมสเตย์ มอบให้กับลูกค้าที่มาพักเห็นไหมสร้างความประทับใจ เอาละสำหรับมื้อนี้ ก็มาเล่าสู่ประโยชน์ของต้นคล้าใบละพันสักพอสังเขปเนาะเล็กๆน้อยๆว่าต้นไม้ต้นนี้มีประโยชน์ทางด้านใดบ้าง 1. ต้นไม้มงคล 2. ประดับสวยงาม 3. ฟอกอากาศ 4. ใช้ในการเรียนรู้ 5. ใช้ในการสร้างรายได้ 6. เพื่อเป็นการขอบคุณเนาะปาติทูหลายอย่างนะ เอาละสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใส่มาใส่ไกลๆก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือคล้าใบละพัน ครับ ท่านผู้ชม